CK อยากช่วยประเทศไทยมากๆเลย
ครับผม
แต่คุณไม่คิดจะเข้าการเมือง
ไม่การเมืองเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไม่ได้ครับเราถามนายกว่าจะลดความเหลื่อมล้ำยังไงขอโทษนะครับ นายกลดความเหลื่อมล้ำไม่ได้
อืม
เราชอบคิดว่านายกเปลี่ยนทุกอย่างการเมืองเปลี่ยนทุกอย่าง ไม่ใช่ครับ คนที่จ่ายเงินเดือนคุณอ่ะคนที่ทำให้คุณสามารถมีเงินเพียงพอในการจ่ายค่าเช่าจ่ายค่ากินได้อะผู้ประกอบการแปลว่าประเทศจะเปลี่ยนถ้าเรามีคมสันอีกสัก100 คนประเทศไม่ได้เปลี่ยนเพราะนักการเมืองประเทศไทยจะเปลี่ยนเพราะผู้ประกอบการที่ดีที่สร้างโอกาสให้คนเมืองเราทำ TikTok Facebook OpenAI เอกชน Google เอกชน Apple เอกชนทุกอย่างที่เปลี่ยนโลกอ่ะให้มันดีขึ้นก้าวหน้ามากขึ้นนวัตกรรมโหดขึ้นขึ้นมาจากเอกชนนะไม่ได้มาจากรัฐบาลเอกชนมีหน้าที่ในการชี้ทางรัฐบาลมีหน้าที่ในการผลักดันสิ่งนั้นไม่ใช่เป็นผู้เล่นเองผมเป็นนายกผมบอกคุณเลย เปลี่ยนแปลงประเทศไทยไม่ได้ผมรู้ผมคือผู้เล่นที่เก่งถ้าผมจะไปอยู่เป็นนายกทำไมทุกอย่างว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้เป็นคนคิดเรื่อง AI นะแต่โดนัลด์ทรัมป์เห็น AI มาแนวทางแล้วบอกว่าผลักดัน Data Center ผลักดัน Nvidia Chips ตอนนี้บ้านเราขาดอะไรรู้ป่ะคนสร้างคุณลองดูบริษัทที่ยักษ์ใหญ่โหดที่สุดในบ้านเราเนี่ยอุตสาหกรรมใหม่คืออันไหนอะวัสดุก่อสร้าง
ก็ใหม่ๆอืม
อะไหล่รถยนต์ ธนาคารคืออุตสาหกรรมเก่าทั้งนั้นอะอาหาร
อืม
ไหนอะ Data Center ไหน Internet from the Sky ไหน 3D Printing so แปลว่าวันนี้บ้านเรามันไม่ได้ขาดนักการเมืองที่ขาดทำให้ขาดอยากมีไหมก็อยากมีนะ
อืม
แต่สิ่งที่มันเร่งด่วนมากกว่าคือเราขาดคนสร้างอะ